ตัดคู่อ่ะยาก
ต้องเล่นอย่างนี้ อย่างนี้
ตอนนี้ก็ทำการเขียง
ยังไง
ไม่เป็นไร
จะได้ฝั่งนี้
อืมเลื่อยฝั่งอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้พี่ปู
อืม <laughs> ฝั่งที่เฮียนี่มันหน้ามันกว้าง
อย่างนี้แหละ หน้ากว้างได้หมดละ ทางนี้ก็ได้ใครถนัดได้
อันนี้ก็ ตัดกันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
อ้าวพี่บอยผมหมุน
เป็นเรียบร้อยเราใช้สองกิ่งนี้นะครับ
ออก
Sorry ass DJ.
เก็บแผล แล้วเราจะใช้กิ่งไหนอ่ะ ก็กิ่งนั้นเลยป่ะ
อืม
เนอะ
ถ้าไปเอากิ่งบนตรงนี้มันก็โอ้โห
ใช่ใช่
ตายเงียบอยู่ไม่ได้ยินเสียงตายเลยไปหลับแล้วมั้ง
มันตั้งยอด
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่องบ่าวกุ้งพาไปดูนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ชมรมบอนไซกรุงเทพนะครับผมวันอาทิตย์
เอาไหมล่ะ ดูหน้าไหนอ่ะดูหน้าไม้ เห็น
เพื่อสมาชิกยกไม้มาทำอันนี้จะเป็นต้นไกรนะครับผมรากรอบๆสมาชิกยกมาให้ ออกแบบทรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่า ไปครับ
อันนี้เป็นหน้าไหมเฮีย
ก็ได้สองหน้า
นี่นะครับรากรอบๆต้นไกร ถึงสัก20 ปีไหมเฮียต้นนี้ตอนนี้
นี่นะ
เกินไหมเกิน
ไม่ถึง
ของเราน่าจะแค่10ไม่เกิน
ไม่ถึง 10 ปี
ฝั่งนู้น
เพื่อนๆดูนะรากแบบ สุด
อย่าบอกว่า
ยอด
10 ปี
หน้านี้ ทำไมมันแดง น้ำอ่ะน้ำมันจะลดนะ
เฮียว่าเป็นไงครับ
ตัดกิ่งก่อน <laughs> ค่อยเลือก
ไม่จะเอาเฉียงไงเอาโป๊มาช่วยดู เดี๋ยวอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งไหมล่ะ
นั่นอาจารย์
กิ่งไหน กิ่งล่างหรือกิ่งบน
เนี่ยอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งไหมล่ะ
กิ่งนี้ใช่ไหมเฮีย
อันนี้เป็นสองไหมล่ะอันนี้ตั้งยอดนะ
เอางั้นเลยอ่ะ
หนีก็ตัดใหม่เลย
ตัดใหม่ว่าเดิมจะตัด
ตัดใหม่สูงไหมไม่เฮีย
หนึ่งสอง
นี่ก็ได้ทั้งสองอย่าง
ครับตอนนี้เพื่อนสมาชิกกำลัง ช่วยกันดูหาหน้าไม้หาทรงว่าจะเล่นเป็นหน้าไหนเล่นเป็นกิ่งไหนกันดีแล้วครับเพื่อนๆ
คนเราพบกัน บังมา
เอาบังมาเหรอ
บัง
เปิดประตูยัง
อุ้ยดีใจ ไม่เจอบางนานแล้ว
บังของต้นไม้หมด
เอาหน้าไหนหน้านี้นะ
ทำเต็ม
ไปไหนเนี่ย ทำงานเหรอ
ไม่ได้
มันจะไม่ค่อยมีมิติ อันนี้มีความที่
เกะกะหรอก
สวัสดีครับพี่
อันนี้
สวัสดีครับ
บังสวัสดีครับ
บางหวัดดีบาง
สวัสดีแก้พี่ปื้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เนม
ไม่ได้เอาการซีมาด้วยเหรอ
จะตามมาเลยบอกอยู่บ้านเลย
แต่ทีมไหนใส่ตู้เย็นไว้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
ดูหน้า ดูกิ่งด้วยนะ
ดังๆก็ได้นะ
หน้าไหนปากเลยเอา
ไม่ได้ใช้ไมค์
ปากไว้ก่อน
นี่ครับเพื่อนสมาชิกกำลังช่วยมองหาหน้า
หน้าไหน
หนึ่งสอง
ปากเลย
เอาปาก
ปูไปปาก
อ๋อกูก็หน้าเดียวกับบางไงที่กูบอกไว้อะ
หน้าเดียวกันไม่ต้องปากหน้านี้เลย
ที่กูบอกหน้าเนี้ย
เจ้าของว่าหน้าไหน
อันนี้ตาม มือใหม่นะครับ
อย่างที่ดูอย่างที่เราชอบดู
นั่นเนี่ย
เสื้อแดงนั่นเจ้าของไม้นะครับผมพี่อ้อมนะครับ
อ๋อหน้าไหน
จริงๆถ้าเนี่ยเต็มเล่นได้
ก็สะดุดอันนี้
ตรงนี้มันก็ไม่มี จริงๆนะมันมีตรงนี้สักเส้นน่ะหน้านี้แจ๋วเลย
มันจะได้โค้งนู่นนี่
อันนี้
ตรงนี้มันก็
มันจะเป็นหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เราแต่งได้
ก็เดี๋ยวกันเดี๋ยวว่าจะเล่นเตี้ยเล่นอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีเอาเลือกหน้าก่อน
ชอบหน้านี้เหรอ หน้าเดียวคือ
หน้าเดียวกันนั่นแหละ
ดูหน่อย มันหล่อผม
แต่ถ้าถามผมอะผมเอาหน้าไหน
เขาเห็นเราเลือกไง
ใช่ผมชอบฝั่งนี้
เนี่ยผมเอาหน้านี้ เนี่ย
เรียน
มองเนี่ยเข้าไปเลยเนี่ยไหล
สมัยเรียน
ซ้ายขวา
เอียงใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เปลี่ยนใหม่
เห็นไหม
เอาหน้านี้เลย
แล้วขนาดต้นนะครับ
ถ้าหน้าเนี้ยแต่หน้าฝั่งซ้ายมันไม่ได้
เปลี่ยนเป็นตกกระถางเลยหน้านี้นี่
นี่นะครับรากฝั่งนี้จะหายไปหน่อยเนาะ
มันจะหายเห็นไหม
ไม่ได้หาย
แต่ว่า
มุดดินลงไปครับผม
เห็นไหมเนี่ยถ้าดูหน้าเนี่ยเห็นไหมมันจะได้สันล่างซ้ายขวา
ทำไมไม่ลองไปชวนมันกลับมาก่อนลาก
อ๋อ แต่ต้นมัน
ไม่เนี่ยต้องดูหน้านี้นี่ดูหน้านี้เนี่ย
ต้นมันเอียงไปฝั่งโน้น
แต่ถ้าอย่างเฮียว่านะสวยแหละ
นี่ อาปูดูเนี่ยเห็นไหม เห็นป่ะเนี่ยได้สันล่างซ้ายขวา
แต่ไม้มันแบนนะ
แต่มันจะแบน
เออเออ
สวยป่ะ
สวยอยู่
เนี่ย
ต้องมาดู
เราต้องตามพวกมาคุย
สวยป่ะ
อ้อม
กับพี่เนียนนะ
ต้องมาดูฝั่งนี้
ก็ได้แต่ต้นมันจะ
นี่ต้องมาดูฝั่งที่เฮียปักนี่
เล็กลงแค่นั้นใช่ป่ะ
เราคนละสี่คน
อ้าว
ต้นมันจะดู
ต้นมันจะดูเล็กลง
รีบลง
แต่ถ้าอีกด้านหนึงคือมันจะกว้าง
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะสวยอ่ะ รากมันจะสวยอ่ะเห็นไหม
นี่ถ้าจะเน้นเอารากก็อย่างเฮียว่า
สวยไหมหน้านี้ป่ะ
ครับ
เนี่ยดูสันรากซ้ายขวาเนี่ย
แล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ต้องมีเลย
มันจะหลังมันก็เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขึ้นแต่มันจะช้ากว่าเส้นอื่น
ตรงนี้
เราต้องดูสันรากให้มันได้ก่อน ลองดูอีกที
ต้นไกลดิยอมรับว่าหนัก
ถ้าเรื่องสันรากอะไร
แต่พูดถึงมันก็ไม่น่าเกลียดนะบางดูดิ
อืม
มันความบางมันก็ไม่น่าเกลียดนะถ้าเกิดหน้าเฮียนะ
เดี๋ยวของ
มันไม่น่าเกลียดแล้วมันไม่บางเท่าไหร่มันไม่แบนแล้ว
ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากนะ
กำลังดี
ไม่แบนมาก
งั้นถ้างั้นเราจะสั่งล่างเราก็ใช้อันนี้กับอันนี้ไม่ได้เหรอ อันเนี้ยเป็นหน้าไม้อะ
มันเฉียงๆเลย มันเหมือนกับห่อไหล
อืม
มันไม่ผาย
อ๋อมันไม่แผ่
ไหลมันไม่ผายมันห่อไหล
นี่นะครับหน้านี้นะครับที่จะเล่นกัน
มันติดอยู่ที่หลุมนี้ใช่ไหมไอ้เส้นนี้
มันหายไป มันไม่มีอย่างนี้มันก็สวย
หน้าโน้นสวยกว่า
นี่เก็บได้นะเฮีย
เก็บได้หมด
อืม
คอยรอยเกี่ยงนี่เก็บได้
เออแต่อันนี้รากมันแผ่ดิ
อันนี้จมูกหมู
แล้วเราต้องเปลี่ยนกระถางเนี่ยบิดทางนี้
ใช่
ตั้งใหม่ตั้งต้นใหม่
กว่ามันจะจบนะหน้ามันจะเปลี่ยนอีกหน้านู้นเดี๋ยวมันจะไม่สวยมันจะมาสวยนะ <laughs> มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
มันจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
มันจะเปลี่ยนหน้าสวยไปเรื่อยอ่ะ ทีมจะหาแดดนะ
ถ้างั้นก็เขียงใหม่เลย
หรือว่าแดดเป็นนี้อะไรเงี้ย
กิ่งนี้ตัดออกมา
นะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวย้ายฐานไว้กลางแดดเลยนะฝั่งนู้นนะ ย้ายไปอีกฟากของสวน
ก็ถ้าตัดเล่นอันนี้นะก็ยังเอาอันนี้ได้
วาง ร่มไป ที่วางมันร่มไป
ตอนนี้ก็ทำการเขียง
ยังไง
ไม่เป็นไร
จะเลื่อยฝั่งนี้
อืมเลื่อยฝั่งอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้พี่ปู
อืม <laughs> ฝั่งที่เฮียนี่มันหน้ามันกว้าง
อย่างเงี้ยแหละ ง่ายกว่าได้หมดละ ทางนี้ก็ได้ใครถนัดซ้ายถนัดขวาแต่ว่าเนี่ยตัดมาแล้วมันต้องอยู่แนวเนี้ย
อืม
ให้มันเป็นระนาบเลยนะเฮีย
ใช่ใช่
เอาเลื่อยไล่แนวก่อนก็ จะได้รู้ว่าเลื่อยแนวไหน
เลื่อยต้องตรงเลย
ก็ทำการ
ตานี้ หายไปเลย
เขียงใหม่นะครับ
ไอ้นั่นกิ่งหนึ่งนะเว้ย
เลือกหน้าไม้กันแล้วเรียบร้อยต้นไกรต้นนี้
ระวังใบเลื่อยมันจะบิดลงบิดขึ้นนะ
ต้องไปลงอะไร
อ่ะนั่งนี้
ไม่ไหวบอกเดี๋ยวช่วยเรื่อย
แล้วเรากลับไปไง
ขัดกันเรื่อย มึงระวังกิ่งนี้นะ
ต้องลงไม้อะไร
อืม นะ อันนี้ก็ ตัดกันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ
อ้าวพี่บอยผมหมุน
เสร็จเรียบร้อยเราใช้2กิ่งนี้นะครับเพื่อนๆ
ใช่เหรอ
ตกลงไหนหน้าไม้
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
เอาเนี่ยใหม่
ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
นี่
เดี๋ยว
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ3คนนี้นะครับผมเรื่อยงั้นไม่ขาดนะครับ
สรุปพี่เอาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วเอออย่างเงี้ย
ก็เอาหน้านี้
งั้นก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับต้นไกร
เออมี
เขาเอาไหล่สองข้างนี้ใช่ไหม
หาโค
เป็นไรมา
อ๋อกิ่งนี้กิ่งนี้เหรอ
รงไม้หาส่งกัน
ใช่
หาหน้าไม้กันก็เสร็จเรียบร้อย ก็จบไว้ตรงนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้าเอาตรงนี้ไม่หน้าไม้กิ่งนี้ก็ไม่ได้
ก็ติงอยู่ตรงนั้น